สวัสดีครับผมน้องพีท่านหนึ่งเอื้อทองนะคะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคีย์บอร์ด D G A G K นะครับ G K เป็นคีย์บอร์ดรุ่นนี้เลยนะครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้ นะครับตัวอย่าง นะครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้ก็ ทุกอย่างมีดีเยอะมากเลยนะคะจากเปลี่ยนสีคีย์บอร์ดได้ และคีย์บอร์ดก็ประมาณดึงปุ่มออกได้นะครับนี่ครับดึงปุ่มออกได้ นะครับแล้วก็กดปุ่มได้ต่อนะครับ คีย์บอร์ดก็จะมีเสียงคึกคักนะครับ แต่ มันเสียงก็ดีมากเลยนะคะและสามารถเปลี่ยนสีได้ราคาคีย์บอร์ดก็อยู่990 บาทนะครับนี่ค่ะ ฟังเสียงคีย์บอร์ดนะครับ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วคีย์บอร์ดตัวนี้มันสามารถทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ แล้ว กดง่ายเล่นง่ายนะครับ กด นิดเดียวมันก็ไปให้เองแล้วครับดีคีย์บอร์ดนี้ดีมากเลยนะครับ แล้วส่วนของคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดยางนะครับ คือ มันจะเป็นคีย์บอร์ดเสียงคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าเสียงมันจะแหลมกว่า แต่แล้วมันสามารถเปลี่ยนสีได้ไม่กี่สีประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 สีนะครับ6 สีคีย์บอร์ดนี้ ข้อดีของมันคือมันสามารถตั้งปิดตั้งได้นะครับจากนะครับ เวลาเราวางเล่นนะครับ เวลาเราวางเล่นนะครับ มันก็จะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเราจะตั้งหรือปวดมือนะคะ สามารถ พลิกหลังมาแล้วกดเปิดตั้งได้นะคะ ตรงนี้ แล้วมันสามารถดึงปุ่มได้นะครับ แต่ถ้าดึงแล้วใส่ไม่ได้ก็ พัง นะครับ ปุ่มนี้ถ้าเกิดฝุ่นมันตกลงไปนะคะ มันก็จะเอาฝุ่นขึ้นมาไม่ได้นะครับ และแต่คีย์บอร์ดนี้ ปุ่ม ดึงออกได้นะครับ ง่ายเพราะว่ามันติดนะครับ แต่คีย์บอร์ดนี้มันจะ มันเป็นคีย์บอร์ดเพิ่ม ขึ้นมานะคะ แล้วมันก็ตกลงไปเลยนะครับดึงออกไม่ได้ดึงยากครับดึงยาก คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ